ว่า
อุตส่าห์แบบยัดอุตส่าห์ยัด อ่าไหนแอลยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม
แล้วมันก็พอใช่ไหมเออเนี่ยอาจจะหอยสีเยโป
ค่ะ เออ อืมเก่ง เฮียกำลังขุดอยู่ ขุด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 
เอออาจจะหอยอีสีขาวอ่ะ
ขุดขุดขุด เออ
เอ๊ะ
เฮียจะขุดจนกว่าเฮียจะเจออะไร
โอเค โอ้อาจจะอยู่นี่ อันนี้อะไรอ่ะ เออเอาต้นยาเอาดีก่อนเฮ้ย
เออได้
เชื่อเยอะเยอะเยอะ
ล้างเลย
อือหือ
อ่ะเฮียจะปั้นอะไรสักอย่าง อ่ะ ดีเลยล้างมือ ล้างมือได้นะแอล
อือหือ
ตรงนั้นเนี่ยแหล่งน้ำเอิญดีปะล่ะ
อืม ดี
เอิญขุดเองอะ เออ เฮียต้องการอันเนี้ย
เหมือนเขาตกปลาเลยวะ
ไม่เป็นไร ใช่เขาตกปลา
ใช่ไหม
ใช่เขาตกปลาไง
เออตกปลานะ
เขาตกปลาเขาตกปลา
เขาตกปลาเอิญเห็นตั้งนานแล้วอะ
เอาไปด้วย
เอิญเอิญงงมากเลยเขาไม่ชอบ
เฮ้ยมีปลาด้วยอ่ะ
มันก็เลย แล้วไม่ต้องกลัวมันมืดไอ้เจ๊เจ๊
นี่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 แหล่งนี้แหล่งนี้เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่ะ
อย่างนั้นเหรอ
เออ ระวังลื่นเด้อ
มันจริง มันมันบางทีมันก็
โอ้ยปลา อุ้ย
เขาอาจจะมีก็ได้ถ้าเราหาดีๆมันอาจจะมี อ่าค่อยๆเดินมานะระวังลื่นค่ะ
ทำไมอันนี้มันเหมือนก้อนหิน
มันเป็นเลนเป็นดินเลน แต่ว่าถ้าเป็นทรายก็จะไปนู่นอยู่ที่พี่เขาตกปลาตรงนู้นนะ
ก้อนหินก้อนหินก้อนหิน เอ๊ะ เจอหอย
เออเจอหอยก็เก็บเข้ามาล้าง
จ้าอยู่
อืมหมามาไปกางร่มให้
ปลาดูสิเอิญขุดลึกมากเลย
ดำแน่เลยเนี่ยหึ ดำแน่เลยใช่ไหม
น้ำ
ใช่น้ำค่ะ อืมนั่นแหละถ้าเรายิ่งขุดน้ำมันก็จะยิ่ง มีเยอะขึ้นเพราะว่ามันน้ำมันแทรกอยู่ในดินด้วย ในดินมันก็จะมีน้ำ
ถ้าดินมัน ถ้าดินมันโตน้ำน่ะมันกลายเป็นน้ำเหรอแล้วก็มันรั่วออก
มันก็จะตื้นเขินน้ำก็จะเยอะขึ้น
แล้วก็มันกลายเป็นน้ำใช่ไหม
อืม ปาไปเล่นในร่มใหญ่กับเอิญไหมไปเล่นในร่มใหญ่กับเอิญกัน
เออเอาเจอหอยเยอะ หอยสีเขียว
ไหนเฮียขอดูหน่อย หอยอะไร
ดูเอ็มตอนแรกนึกว่านี่คือปลา
ไหน
ไม่ใช่มันมันอยู่แถวๆตรงนี้แหละ
มันน่าจะ
มันมี
โอ
เป็นปลาตัวเล็ก
โคลน
้ยทำไมอ่ะอนุสาจับมาได้อ่ะ
มันน่าจะเป็นปลาตัวเล็กเดี๋ยวรอให้โคลนมันนิ่งก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวรอให้นิ่ง
ไม่เดี๋ยวหมา รอให้คนมันนิ่งแล้วเดี๋ยวมันกลับมาเลยนะเพราะ
อืมอืม
หมาไม่เชื่อเออนะ
อืมหมาหมาไม่เชื่อได้ไงหมาหมาก็ต้องเห็นกับตาก่อน
แล้วก็ช่วย
ๆรอก่อนให้มันน้ำมันนิ่งๆก่อน
ไหนแอล
ไม่เห็นมีหอยไม่เห็นมีปลาเลยใช่ไหม
ไหนไหนเห็นปลาแล้วโอ้โหโอ้โห
เออจับปลาได้จริงด้วย
เอ้ยปะจับปลาเก่งมาก
แต่เดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยคืนเขานะตรงนั้นน่ะ
เอิญจับปลาทะเลเก่งมาก
ที่จับมาเดี๋ยวเขาตาย
อันนี้ปลาทะเลใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่
ปลาทะเล
มันจับด้วยกระป๋องใบเดียวมันจับเก่งมากเลยเนี่ย
จับจับด้วยนี้
เหรอจับด้วยนั้นด้วยว้าว
อ๋อ
จับแค่นี้ไม่ได้จับอันนั้นเออไม่เคยเอามา
อ๋อเป็นโจโฉปะเนี่ยฮะ
เอานี้ทิ้งเอานี้ทิ้ง
โจโฉ อ๋อโจโฉคนที่จับ สัตว์ป่า
เออเป็นโจโฉเหรอ
ไม่ใช่โจโฉ
เออทำบ้านให้มันอยู่
อะอย่างน้อยเอิญก็ไม่รอดตายแล้วเอิญจับปลาได้
เออคือโจโฉแอล ก็เลยว่าเออโจโฉ
เอามาแล้วโยโส
ปูเชชวนดีลิเวอรี่
แต่นี่มันปลา
ไหนไหนไหน
ปูเชชวนเต็มกระป๋อง
อะไรวะ
โอ้
เออเยอะจริงๆอะที่เนี่ยทะเลที่นี่เยอะว่ะ
โอ้ย
แอเป็นคนหาให้เอิญ
ปลาเออไม่รู้ว่าปลาอะไรเออก็เห็นอะ
แอเป็นคนหาให้เอิญเองนะแอเป็นคนหาให้เอิญ
อ๋อ
อืมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ
อยากจับ
เก็บไปนี่ทิ้งหน่อยดิ
เก็บใบไม้เหรอ
เออนั่นน่ะเขตนั่นน่ะเอาไปทิ้งหน่อย
เอาเอายาก เอายากเลย
อ่ะปูก็ลงไปนั้นแล้ว
ปูอะไร
เนี่ยปูอยู่ในน้ำแล้ว
อ๋อ เออไม่รู้อ่ะ
ปูมันลงไปแล้ว
ไม่เป็นไรปล่อยปูมันปล่อยให้ปูไม่
ทำอะไรกันนะนะ
ปูลมมาเสิร์ฟ ปูลมมาเสิร์ฟปูลมมาเสิร์ฟ ปูลมใช่ป่ะไอตัวเนี้ยหรือว่าปูนาหรือว่าปูแก๊ก
นะ
ปูกุยหรือว่าปูแก๊กมันกลับหัวกลับดาว
อันนี้ปูม้า
ไหนมาดูใกล้ๆดิ
ปูม้า เนี่ยปูม้า
เออ
อันนี้ปูม้าเลยนะแต่เป็นตัวเล็กอ่ะ นี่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 
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ตายด้วยใช่ไหม
ยังไม่ตายแต่อันทำมันกลับหัวกลับด้าน
เอ้ยยังไม่ตาย
มันยังไม่ตายจริงๆเลย
ให้เอิญจับมันเปล่า
แป๊บนึง เดี๋ยวป๋าจับ มันเป็นปูเด็กของสามัน
เอามันไปปล่อยดีกว่าสงสารมันอ่ะ
มันปูเด็กมากเลยมันยังเด็กมากเลยเอาไปปล่อยดีกว่ามันเด็กมาก
ได้
อ่ะอันปล่อยตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
เลย อ่ะได้ได้ปล่อยในแอ่งเราปล่อยในแอ่งเรา
ปล่อยในแอ่งเราได้
เพราะว่านี่ก็คือที่ป้องกันนะคะ
นี่ไงได้แล้ว
มันเป็นปูเด็กของสา
โอ้ย
ยังไงมันมุดลงดินเลย
มัน อืม
เออนี่ไงเพราะว่าเอาไส้ที่ป้องกันไม่ให้มัน ไปออกมาไม่ได้
เออเฮียเฮียก็สร้างอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เฮียเฮียก็สร้างทั้งหมดนี่เลยนะ
เดี๋ยวเราก็จะทำ
เออ
ดู สองคนพี่น้อง มาดูป๊าป๊า <laughs> เออพ่อลูกอ่ะ ป๊าป๊าอยู่นั่น ชิลเลย ส่วนสองคนพี่น้องอยู่นั่นค่ะ ตอนเย็นน้ำเล่นตรงนี้เล่นไม่ได้นะน้ำทะเลจะขึ้นมาสูงมาก อ้าวล้างเสร็จแล้วกลับมา
เสร็จแล้ว
นี่น้ำทะเลมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย
ได้ยังแล้ว
โอเคตักน้ำเลย ตักน้ำ เอออยู่ความลึกเท่านี้ได้ใช่ปะ
ได้ค่ะ แต่ห้ามลงไปลึกกว่านี้นะ
เออ
ลาโต้
ผู้ใหญ่ชวน เจอแล้ว มันก็ผู้ชวน ว่ามาดูปูเสฉวนซีเทียนจับได้
อืม
อืม เอาไปใส่แหล่งของเอิญดีกว่า ดู
พี่เลี้ยงเด็ก เฝ้าเด็ก
แข็งอ่ะ
ว้าว หอยอันนี้ดูดีอ่ะ เงาอ่ะ
อืม
เก็บไว้ในที่เก็บไว้ในที่สั่งหอยเอ็น
น้ำทะเลเริ่มลดลงแล้ว เริ่มลดลงเรื่อยๆ เด็กๆไปหาหอยกันแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวว่ายกบต่อเลย
แกะกันน่ะ
เออเนยมาตรงนี้เร็ว พี่โทษค่ะ
No, no.
รอต่อคิวรอต่อคิวรอต่อคิวแป๊บนึงเอาไปใกล้ๆหน่อยดิไปใกล้ๆหน่อย
I I back to happy anymore.
โอ้ยยายกันกินแล้วอ่ะ
แอลแอลดูนี่ดิแอลแอล แอลนี่นี่แอล
ไม่มี
เออเออเออข้างหลังเออดูข้างหลัง
ทานนมตัวนั้นทานนมตัวนั้นทานนมให้ไม่ได้
ไม่ได้เขาทานนมตัวนี้เขาทานนม
นี่ตัวนั้น
เอ้ยเอาตัวใหญ่หน่อยไป ป้อนตัวใหญ่
I no no no. Oh, bad boy.
เอิญ เอิญให้มันไปเลยอย่าดึงออกจากปากมันสงสารมัน
เดี๋ยวด้วยมันกัดเราอ่ะ
ให้มันกินทีละทีละหน่อยเออจะได้ไม่หมดเร็ว
กินไหม นี่
อ่ะ Who wants more meat?
Who was no big?
No. ค่ะ
ว้า
ยาป้อนแกะฟรีได้นะคะ
อ้าวมันไม่กิน
มาเดี๋ยวเฮียทำให้ดู
ไม่กินอ่ะ
ตึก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 โก
โอ้ยมาเดียวขยับ
เอ้ยมาเดี๋ยวเฮียทำให้ดู
กินไหม
มาเดี๋ยวเฮียทำให้มันกินให้
ไม่กินเจ็บเลย
เอาไป กินกินกินอ้ายมันกระโดดข้ามรั้วรั้วรั้วไอ้ตัวนี้แรงไอ้ตัวนี้แรง
เอิญก็ให้มันไปให้มันไปสงสารมันมันหิว
เดี๋ยวม้ากัดไง
เดี๋ยวม้ากัดเดี๋ยวม้ากัด
นั่น
อาหารอาหารเป็นอะไรอะ
นั่นไหนสูนั่น
แครอทอะไรอาหารอะ
อาหารอันนั้น
เอาให้อาหารได้ไหมแครอท
อาหารอันนั้น
เอาให้ซื้อไปแล้วไงเมื่อกี้
อ๋ออะไรไม่ได้ให้อาหารมันเลย
กลัวไม่ต้องกลัวมัน อย่าหนีมันนี่
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ชอบอ่ะ
มันไม่เอาเหรอ
เออไม่เอา
มันอิ่มแล้วมั้งมันอิ่มแล้ว
นู่นนู่นไปตู้อื่นตู้อื่นก็มี
ตัวอื่นตัวอื่น
ตัวนี้
เอาตัวนี้กินไหมเอาลองดู
อ้าวมันอิ่ม
อิ่ม
โอ๊ย
ไม่มี
นี่ไงมาตรงนี้สิคะ
อ่ามันไม่กินอาหารที่ตกพื้นอ่ะ
อ้าวอันนี้เป็นกระต่าย
ตอนข้าวโพดให้มันดูวะ
อืม
Hey, you. หืม
มันไม่กินอ่ะ ไม่ชอบกินข้าวโพดอยู่เปล่าอ่ะ อ๋อ
ไปแล้ววิ่งไปแล้ว
มันไม่กินอาหารที่ตกพื้นนะสิ
ก็หนีบให้มัน
เอาเชียร์ให้ข้าวโพดมัน จะพูดไหมจะพูดไหม
You want
อ่ะ อ้าว
You want
อ้าว
ตรงนั้นกินนะแอล
ฮะ อ่ะอ่ะ เฮ้ยโอ้โอ้